สวัสดีเพื่อนๆครับมาดูเกมคู่ที่2ครับมวยรอบท็อปวันครั้งที่4ฝ่ายแดง2ฝั่งของ FA Group ครับจากจังหวัดหนองคายวัย19ปีวันนี้เจอกับทางชาติมังกรนะครับนักชกจากศรีสะเกษฟอร์มหลังของ2ฝั่งของ FA Group นะครับมีชนะคะแนนวัชรชัยแดงเขาทรายมาส่วนเจ้าชาติมังกรเองนะครับก็แพ้คะแนนเสือดำ2คงมีครับ ช่วงแรกๆนะครับชาติมังกรเองก็มานิ่มๆนะครับค่อยๆถอยตั้งรับดักทาง2ฝั่งโขงเองก็ยังไม่เร่งมากค่อยๆเดินครับดูจังหวะไปเรื่อยๆยกที่3ที่เพื่อนดูอยู่ตอนนี้นะครับราคาอยู่2ฝั่งโขง19ครับ อยู่แดง19ครับอยู่แดง19ครับ รูปเกมก็เป็นทางชาติมังกรครับที่ตอนนี้เริ่มจะ พยายามขยับเข้าไปนิดๆหน่อยๆแล้วครับ เตะขาไปครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆทำค่อยๆจำกันไปครับดูอาวุธกันไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้นี้ถือว่าโอ้โหมาแบบนิ่งๆนะวันนี้สำหรับชาติมังกรสองฝั่งโขงเองก็เป็นมวยเข่าครับพยายามที่จะหาจังหวะจับอยู่เหมือนกันครับแต่ดูท่ายกนี้ยกที่3ยังไม่เร่งครับเพื่อนๆขอบคุณทางเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับขอบคุณทีมงานศึกจ้าวมวยไทยด้วยครับอำนวยความสะดวกกับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับอยู่กับผมแอดมินบอลครับบอลวีรศักดิ์ครับ นี่ครับมีต่อยหมัดเป็นชุดแล้วก็เตะขาไปครับยับซ้ายยับซ้ายเตะขาโอ้วันนี้มาแน่นนะ มาแน่นมากครับวันนี้ครับเตะขาไปอีกครับ มาดูครับว่าสองฝั่งโขงเองที่พยายามจะไล่จับนั้นเป็นอย่างไรครับ มามีต่อยท้องครับดักเอาไว้ครับ จะมาคว้าคอนี่ก็มีหมัดครับดักไว้ไม่ให้คว้าครับ ไปครับ โอ้ยศอกศอก นี่เลยครับเรื่องของกีฬาหมัดมวยครับ ต้องระวังตัวไว้เป็นอย่างดีครับอย่าเผลอเลยนะครับ ถ้าเผลอนี่มีหลับได้ครับยับซ้ายไป เตะขาครับถอยมาเล่นเกมตั้งรับแล้วเหมือนกันครับ ถือว่ามาดีเลยครับวันนี้ครับสำหรับชาติมังกรครับ ราคาเบียดเบียดครับ เดินจับวงในก็ไม่ถนัดเลยครับสำหรับเจ้าสองฝั่งโขง ชาติมังกรนิ่งๆอยู่ตรงกลางเวที ต่อยหมัดซ้ายไปยับซ้ายครับต่อยหมัด1 2 สองฝั่งโขงตีเข่าชาติมังกรพยายามจะเขี่ยขาแล้วก็ตามด้วยแข้งขวา ต่อยหมัดไปครับ นี่ครับดูเก่งครับเตะขาครับ ถอยค่อยๆเล่นค่อยๆทำครับ โจทย์อยู่ที่สองฝั่งโขงแล้วครับจะทำอย่างไรครับเป็นมวยเข่านี่จะคว้าคอมาตีได้หรือไม่ครับ นี่ครับต่อยหมัด 1-2 ครับ ราคาดีๆแบบนี้นะ ก็ยังไม่ได้หนีกันมากครับตีเข่าครับ ตีไปอีกครับ หลายท่านรอนะครับรอว่าเจ้าสองฝั่งโขงนี่จะเร่งเครื่องตีเข่ายกที่4ครับที่เพื่อนดูอยู่ตอนนี้คือยกที่4นะครับฝากไว้ด้วยครับ @x285 ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีครับเปิดครบ5ยกนะครับถ้าดูแล้วชอบใจนะครับก็อย่าลืม @x285 นะครับเข้าไปลุ้นเข้าไปเชียร์กันได้ครับ มีศอกมาแล้วครับมียกที่4นะครับ ดูครับดันสู้เลยครับไม่หนีมากครับถอยหาจังหวะครับโอ้โหมีเตะขวาเหมือนกันนะสองฝั่งโขง ชาติมังกรต่อยหมัดขวาเตะขวาสองฝั่งโขงพยายามต่อยหมัดเดินเบียดพยายามจับวงในจะตีครับตีได้ไหม ตีขวาครับ กรรมการกดแยก ราคามีเสมอแดงเสมอเงินนะครับในช่วงต้นครับแต่ว่าตอนนี้ราคามาน้ำเงิน 5-1 ได้แล้วครับ อยู่น้ำเงิน 5-1 ครับ ต่อยหมัดขวาครับ หมัดขวาเจอแข้งขวาแข้งซ้ายมาแข้งขวาเติมไปแล้วก็ตีเข่าซ้ายตีเข่าขวาสองฝั่งโขงเบียดเข้าไปพยายามจะตีเข่าครับ ตีเข่า บิดออกมา โอ้โหนอ ถือว่าโอเคแล้วครับสำหรับทั้งคู่ครับ มาเต็มที่ครับ ชาติมังกรมีแข้งซ้ายมีหมัดคอยกวนเอาไว้ตลอดเวลาครับสองฝั่งโขงวันนี้มันยก4แล้วนะไม่จับยกนี้จะไปจับยกไหนเนี่ย ต้องเร่งเครื่องแล้วหรือเปล่าครับ โอ้ยโดนแข้งไปครับนี่ครับพยายามจะจับเสียบเข่าซ้ายครับ ตีครับตีครับค่อยๆนวดไปเหมือนกันครับชาติมังกรครับนวดด้วยแข้งนวดด้วยหมัดครับ ราคาอยู่น้ำเงินนะครับประมาณ 8-1 ได้ครับ นี่ครับเตะซ้ายไปครับ คือมวยเข่าไม่จับวงในครับอย่างนี้ก็สบายเลยครับจับไม่ได้ครับมีหมัดคอยกวนเอาไว้ครับ ถือว่าแก้เกมกันมาถูกทางถูกทรงแล้วครับนี่ครับ มีแข้งเสริมมาครับสำหรับสองฝั่งโขงนี่แข้งซ้ายของชาติมังกร แข้งขวามาอีกสองฝั่งโขง ทีมงานสั่งเดินครับเสียเรียมสั่งเดินขวาเจอซ้ายถีบขวาไปถีบขวาคืน ต้องเร่งเครื่องอีกสัก step แล้วต้องเร่งขึ้นมาอีกสักหนึ่ง tempo แล้ว มีหมัดเนี่ยครับ โอ้วันนี้มาแน่นมาแน่น ต้องยอมรับเลยนะครับว่าชาติมังกรเองวันนี้มาแน่นมากครับถือว่าเครื่องฟิตเปรี๊ยะเลยครับ นี่ครับจิ้มหมัดครับ เตะขาครับ แกมาเรื่อยๆของแกนะครับ ถือว่ามาแบบเก๋าเกมครับประสบการณ์นี้ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากครับมาครับนี่ครับแข้งซ้าย ตามกันต่อยกที่5นะครับมาดูว่าจะมีลูกซ่าลูกไหนมาดับความนิ่งของชาติมังกรได้หรือไม่ครับราคาอยู่น้ำเงิน21ครับน้ำเงินต่อ21ครับแดงพยายามเดินเบียดเดินหาครับต่อยหมัด แต่น้ำเงินก็มานิ่งๆครับวันนี้มานิ่งๆมาหล่อๆครับ หมุนออกมาครับนี่ครับ ต่อยหมัดไปครับ สองฝั่งโขงเองวันนี้จับคอไม่ติดนะครับเตะขามาครับเบียดมาแล้วครับต่อยหมัดพยายามจะขวาคอตีเข่าขวา สับศอกได้ไหมไม่ได้ครับนี่ครับ อุ้มล่างกรรมการกดแยก ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้ครับ อย่างไรก็ดีครับฝากเพื่อนกดไลค์นะครับ YouTube ก็จะดันคลิปเกี่ยวกับมวยนะครับให้เพื่อนได้รับชมนะครับเพราะว่าอัลกอริทึมมันก็จับว่าเรานั้นชอบมวยนะครับแล้วก็ท่านชื่นชอบในสิ่งเดียวกันถ้าเพื่อนชอบมวยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube Sor Phattanachai ครับ ก็เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปเพื่อนๆครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ถ้าเป็นภาษามวยหูก็บอกว่ารอชูมือรอชูมือนะครับ นี่ครับพยายามเด้งเข่าเหมือนกันครับก็สู้ดีนะครับแรงนี่ผมดูไม่หมดนะแต่ว่าอาวุธไม่ผ่านนะครับวันนี้ครับ ชาติมังกรเองมานิ่งครับแล้วก็มาถูกทรงครับแก้ด้วยหมัดแล้วก็แก้ด้วยแข้งครับหลักๆเลยผมดูชาติมังกรแกแก้ด้วยหมัดนะครับ วันนี้หมัดแกมาดีแล้วก็หลักเหลี่ยมความคมในการหลบอาวุธครับถือว่าสุดยอดครับ @x285 ครับมวยพักยกราคาสนามมวยพักยกราคาเวทีนะครับเปิดครบ5ยกนะครับราคามาตรฐานตามเวทีเพื่อนๆ200 บาทเดียวก็เปิดนะครับ @x285 ครับ ก็ทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับโดยบรรยากาศการชูมือครับมวยคู่ที่2ของรายการศึกเจ้ามวยไทยครับแล้วก็เป็นมวยรอบท็อปวันครั้งที่4ครับ จบเกมครับสองฝั่งโขง FA กรุ๊ปแพ้คะแนนชาติมังกรช.5 พยัคฆ์นะครับไปแบบขาดลอยในช่วงท้ายๆนะครับ
สองฝั่งโขง
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบรรยากาศการชกของคู่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube Sor Phattanachai ครับเจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับ
ก็ไปทางด้านมุมน้ำเงินครับทางด้านของชาติมังกรครับก็ชนะคะแนนทางด้านของสองฝั่งโขงไปนะครับ คู่ที่สอง